สวัสดีครับ มาครับวันนี้ดู พ่อตัดหญ้าให้วัวครับผม เป็นหญ้าพันธุ์เนเปียนะครับ อันนี้ปลูกได้เดือน เดือนกว่าแล้วครับ ได้เวลาตัดให้วัวแล้วครับ ใครที่เข้ามานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเกษตรบ้านนาด้วย แปลงนี้ก็ไม่ใหญ่ครับ ประมาณหนึ่งงาน วัวทั้งหมดก็ สิบสองตัวครับ รวมทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ตอนนี้มีสิบสองตัว เฮ้ยสิบสามตัวแล้วนี่ ออกใหม่ เมื่อสองสามวันก่อน สิบสามตัวครับ สมาชิกใหม่ นี่กำลังอ่อนๆเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กัน นี่ อันนี้วัวลงกินครับ เหลือนิดเดียว ตรงนี้ตัดไปแล้วนะครับ อันนี้ตัดให้วัวไปแล้ว ช่วงกลางๆนี่วัวตัวเล็กครับลงกินเนี่ย นี่เนี่ย ฝั่งนี้ก็ปลูกครับ ปลูกใหม่ นี่มาแล้วครับเจ้าตัวนี้ ไอ้เพชรใสมาแล้ว โอ้มันก็จะสบายเกิน มากินตรงตัดเลย ใครที่มีวัวเยอะๆนะครับ ช่วงหน้าแล้งนี่แนะนำให้ปลูกหญ้านะครับ จะเป็นหญ้าสายพันธุ์อะไรก็ได้นะครับ ปลูกเลยครับ แต่หญ้าเนเปียเนี่ยปลูกช่วงหน้าแล้งนี่ดีครับ แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยมันจะ ถ้าตัดไปแล้วมันจะเน่าครับ ส่วนมาก ฝนตกบ่อย รากมันจะเน่าไว จะแนะนำปลูกเป็นหญ้าอย่างอื่นครับ เป็นหญ้ากัมบ้า หญ้าไนท์ <coughs> เพราะว่าพวกนั้นจะทนน้ำ นี่ปลูกหน้าแล้งครับ เก็บเกี่ยวง่ายครับ มีดตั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 ด แล้วก็เอาไปให้วัวเลยครับ ลำอ่อนๆเนี่ย ไอ้วัวไอ้ดื้อเอ้ย ตัวนี้ดื้อมากครับ วิ่งไปวิ่งมาทั้งวันไอ้เนี่ย นี่นี่นี่ มันก็จะหากินง่ายเกิน เมื่อกี้ก็ลงกัดต้นเล็ก เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วก็เอาน้ำเข้าเอาปุ๋ยเอาปุ๋ยมาใส่นะครับ มันก็จะงอกขึ้นมาเร็วหน่อย ถ้ามีต้นพันธุ์แล้วมันก็จะไวหน่อยนะครับ งอกเร็วหน่อย อีกเดือนนึงก็จะตัดได้นุ่น มองหน้าแล้วอยากกินแล้วพวกนู้น <coughs> สำหรับคลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากครับ พามาดูหญ้าเนเปีย ไอ้ตัวที่อยู่ในคอกก็อยากกินแล้วครับ <laughs> คลิปนี้สวัสดีครับ